สวัสดีครับท่านผู้ชมแม่วันนี้เหมือนเดิมท่านประธานเราก็เริ่มออกเลาะเลาะตามรั้วบ้านนี่แหละ <laughs> ที่เห็นเนี่ยทุกคนก็คงจะรู้ดีแหละนะรู้จักกันดี ใช่แล้วครับ ดอกแคแน่นอนมันคงไม่ใช่ดอกคูณหรอก <laughs> เห็นดอกแคก็ต้องรู้ทันทีแล้วว่าเมนูต่อไปจะต้องเป็นอะไร แน่นอนครับแกงส้ม แกงส้มดอกแคแก้ไขหัวลมเขาว่ากันอย่างนั้น <laughs> แต่วันนี้ท่านประธานตั้งใจจะแกงส้มดอกแคใส่มะละกอหรือจะเรียกว่าแกงส้มมะละกอใส่ดอกแคก็ว่าได้ พูดถึงแกงส้มเนี่ยนะครับมันก็คือเมนูคู่ครัวไทยอ่ะรสชาติก็อร่อยอร่อยครับมีทั้งความเปรี้ยว ความเผ็ดความเค็มความหวานสามรสนี่ต้องมีแน่ๆนะต้องให้ balance กันพอดีพอดีกินง่ายๆอร่อยได้ทุกเมื่อไม่มีเบื่อเลยท่านประธานนี่ไม่เคยเบื่อนะแกงส้มเนี่ย จริงๆแล้วแกงส้มก็ใช้ได้หลากหลายนะ นะในเรื่องของวัตถุดิบก็หลากหลายไม่ว่าจะเป็นแกงส้มใส่ปลาใส่กุ้ง นะหรือว่าปลากระป๋องก็เช่นกันล่ะครับเนี่ยเมนูวันนี้ท่านประธานก็ใส่ปลากระป๋อง <laughs> ส่วนความเปรี้ยวก็ยังคงมาจากหลายอย่างนะครับหลายอย่างเปรี้ยวนี่ก็มาจากมะขามเปียก มะนาวก็มีน้ำหน่อไม้ดองเขาก็ใช้เหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วแกงส้มในแต่ละภาคก็จะมีรสชาติที่ต่างกันออกไปนะ จากวัตถุดิบต่างๆที่เขาใส่ลงไปเนี่ย ทางภาคเหนือเนี่ยเขาก็จะมีความเปรี้ยวจากมะเขือส้ม บางคนเขาก็ใส่มะกรูดหรือว่าส้มป่อยก็มีนะครับ หรือว่าถ้าแกงส้มทางภาคใต้นี่เขาก็จะเน้นปรุงเปรี้ยวไปด้วย มะนาวมะขามก็มีนะครับหรือว่าผักที่ก็มีรสเปรี้ยวๆอ่ะ ก็มีเขาใส่แล้วก็โดยเฉพาะพิเศษเลยจุดเด่นของเขาทางภาคใต้เขาจะใส่ขมิ้นในน้ำแกง ก็จะทำให้น้ำแกงส้มนั้นออกมาเป็นสีเหลืองคนภาคอื่นๆเขาก็มักจะเรียกว่าแกงเหลืองนั่นเองนะครับ และส่วนภาคกลางเรานี่แกงส้มก็ยังมีความแตกต่างกันตามแต่ละพื้นที่กันไปนะที่เห็นเนี่ย และส่วนใหญ่เขาก็ใช้เครื่องแกงส้ม ท่านประธานก็จะใช้ตำเอาเองแหละนะครับโดยที่ ในบ้านเราจะไม่ใส่ขมิ้น ส่วนเนื้อนี่เขาก็จะใส่เนื้อปลาเป็นหลักนะหรือไม่ก็ กุ้งก็มีปูเขาก็ใส่นะ แต่ว่าปัจจุบันนี้หลังๆก็เคยเห็นนะที่เขาใส่หมูก็มีไม่ว่าจะเป็นหมูสามชั้นหรือว่าหมูเนื้อแดงนะอืมแล้วแต่คนชอบ บางสูตรนี่เขาเพิ่มกระชายข่าตะไคร้ลงไปนะแต่กระชายเนี่ยท่านประธานก็ใส่อยู่แล้วเพิ่มความหอมในน้ำแกงแต่ข่าตะไคร้นี่ ท่านประธานไม่ใส่นะเพราะว่าโอ้โหตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายที่เคยสอนมานี่ก็เขาก็ไม่เคยใส่นะแต่เพิ่งมาเคยเห็นเขาที่นี่แหละที่ ชลบุรีพัทยาเนี่ยเขาใส่แล้วก็ที่สุโขทัยเขาก็ใส่นะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาคงจะเอาไปดับคาวปลามากกว่าเข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น นะแถวประจวบก็มีเหมือนกันที่เขาแกงส้มพื้นบ้านชาวเลเนี่ยเขาก็มักจะใช้พริกแกงที่ใช้เป็นพริกขี้หนูสดแล้วแถมใส่ใบกะเพราด้วยนะฮั่นแน่ เออนะครับ อ่ะสำหรับแกงส้มทางภาคกลางที่เราคุ้นเคยกันก็มีทั้งแกงส้มแป๊ะซะซึ่งแกงส้มแป๊ะซะนี่เขาก็จะใช้ปลาทอดนะปลาช่อนทอดปลาทับทิมทอดอะไรก็ตาม อ่าแล้วก็ใส่แกงรวมใส่ผักบุ้งใส่คือถ้าแกงรวมนี่โอ้โหใส่หลายอย่างเลย เอาละครับวันนี้ได้แล้วแกงส้มแบบท่านประธานของเรา แกงส้มมะละกอใส่ดอกแคหรือแกงส้มดอกแคใส่มะละกอ แล้วก็โดยเฉพาะใส่ปลา อยู่ในกระป๋อง <laughs> มาครับมากินด้วยกันนะอร่อยอร่อยสูตรท่านประธาน แม่มแม่ม ขอบคุณมากครับ